มาวันนี้เจมก็จะมาพูดถึงอามาโดกาเน่นะคะหรือว่าอาร์มาโดเม็ฟูที่ทุกคนแบบได้ยินว่าอะไรคือฟูแล้วขาว mm. ก็คือตัวนี้นี่เองก็คือมันจะเป็นกล่องสีฟ้าซึ่งนําเข้ามาจากเกาหลีนะคะถามว่าวันนี้ทำไมต้องมาพูดถึงอามาโดกาเน่เออเพราะว่าอามาโดกาเน่ตอนนี้มียอดขายถึง10,000แกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้อแรกเลยนะคะที่สําคัญที่ทําให้มันยอดขายถล่มทลายขนาดนี้ก็คืออย่างเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยคะ่ะอ๋อก็จะเป็นคลิปที่ พี่เชนกับทางเกาหลีนะคะได้จับมือกันก็จะมีการเซ็นสัญญากันว่าเอ,อัเอมาโดการ้ตัวเนี้ยจะมีการันตีจากซัมซุงนะคะเออใครกินแล้วก็รับรองความปลอดภัยแบบปลอดภัยแบบสุดๆเลยเออนี่ก็จะเป็นภาพแบบนี้ออซึ่งซึ่เพ,พิ่งผ่านมาเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองนี่เขาก็จะบินมาที่พารากอนเลยใช่ ก็จะอยู่ในที่กล่องแบบนี้นะคะแล้วก็ซึ่งตัวนี้นะคะตอนที่เจมทำมาตอนแรกๆอะ่ะคนก็จะแบบว่าเอ้ยอะไรคือฟูแลราขาวออก็จะมีแอลโฮสเทดที่เป็นท็อปทีของประเทศไทยเลยค่ะชื่อทิชานี่อย่างตอนแรกนะคะก็จะเป็นซองแบบนี้นี่แล้วก็จะฉีกก็จะมาเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้นะคะหย่อนใส่น้ำก็รอให้มันฟูแล้วละลาย,ลาย,ลายจนหมดก็ดื่นได้เลย ซึ่งทีนี้ของประเทศไทยอะคะ่ะอากาศมันร้อนมากมันจะไม่เหมือนอากาศของเกาหลีใช่ไหมคะอย่างประเทศไทยอะมันก็จะต้องเปลี่ยนแพ็กเกจจากที่เป็นซองแบบเมื่อกี้นะคะมาเป็นในในแบบเพิงออกยากเป็นหลอดแบบนี้เลยเป็นหลอดสูญญากาศซึ่งข้างในเนี้ยมันก็จะมีแบบว่าป้องกันความชืน้นด้วยมาดูใกล้ๆก็ได้สูงมานี่เป็นอย่างนี้ข้างในก็จะมี10เม็ดนะคะโดยที่ในเม็ดเนี้ยคะ่ะ จะมีปริมาณอยู่ที่4,100มิลลิกรัมนี่ดูมีความเข้มข้นมากกว่ากลูต้าเม็ดแบบที่เป็นเม็ดแคปซูลทั่วไปถึง10เม็ดเทียบเท่ากันก็คือถ้าเราแบบว่ากินกูตาทั่วไปที่เป็นเม็ดแคปซูลอยู่นะคะต้องกินถึง10เม็ดถึงจะได้ความเข้มข้นได้เทียบเท่ากับเม็ดนี้เม็ดเดียวเราก็แค่นี้เลยแล้วก็ย่อนเข้าไปนี่ก็รอมันฟูโอเคเดี๋ยวเรารอระหว่างที่เรารอนะคะก็ ไปดูรีวิวซึ่งจริงๆแล้วอะรีวิวของเจมอะที่ตั้งแต่ขายมามีคนส่งมาเยอะมากๆเลยแต่วันนี้นะคะเจมก็เลือกรีวิวที่เจมรู้สึกว่าเออดูแล้วมันใช่แล้วก็แฮปปี้แล้วโชว์เพื่อนๆแล้วกันนี่ก็เจ้าสาวคนนี้นะคะเขาก็มาทานอเมรกาโนกาเน่ไปประมาณเดือนหนึ่ง ซึ่งเขาก็จะข่าวขึ้นข่าวทันวันแต่งงานทุกคนก็จะแบบโอ๊ยทําไมน้องสายนะคะชื่อน้องสายทำไมน้องสายขาวใสผ่องจังเลยอะไรอย่างเงี้ยจนตอนนี้น้องสายก็มาขายอามาโดกานเน่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <c oughs> อ่าแล้วต่อไปก็จะมีคนนี้นะคะเขาผิวคล้ำมาตั้งแต่กรรมพันธุ์เลยก็ว่าได้ในชีวิตนี้ยังไม่เคยแบบสัมผัสเลยว่าความขาวเป็นยังไงคนนี้ชื่อพี่เปรมน,นะคะเขาทานไปแค่สามสัปดาห์เองค่ะก็รู้สึกว่า ผิวใสขึ้นเนี่ยดูความเปลี่ยนแปลงนี่ดูถึงหน้าได้เลยเพราะว่าหน้าเราก็จะมีการตรวจเข้าเครื่องอุโมงค์แบบนี้นะคะดูสภาพผิวหน้าแล้วก็เม็ดสีผิวว่ามันขาวขึ้นแค่ไหนก็ได้รับผลที่หน้าพึงพอใจมากๆเลยนี่โอเคมากลับมาที่เตรียมแล้วกันอ,อ,อย่างตัวกูตาเม็ดฟูแบบนี้ดีกว่าเม็ดแคปซูลยังไง ก็คือในเม็ดฟูนะคะเราจะมีลิ์เป็นกดอ่อนๆซึ่งกดอ่อนๆเนี่ยเวลาที่เราดื่มเข้าไปอ่ะมันจะไม่โดนน้ำกดที่กระเพาะอาหารทำลายมันสามารถดูดซึมได้ตั้งแต่กระพุ้งแก้มเลยค่ะเพราะที่กระพุ้งแก้มเราจะมีเส้นเลือดใหญ่ซึ่งตรงนี้ก็สามารถดูดซึมได้เลยพอลงไปที่กระเพาะอาหารก็สามารถดูดซึมได้อีกไปที่ลำไส้เล็กก็สามารถดูดซึมที่เหลือได้หมดเลยก็คือค่อนข้างที่จะดูดซึมได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่ไม่ถูกน้ำกดในร่างกายทำงานนะคะ ก็นี่เลยแล้วก็รสชาติก็จะออกแบบบูบูนิดนึงอะ่ะอร่อยทานง่ายอืมชอบกินก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าใครสนใจก็มีโปรโมชั่นด้วย